สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชีวิต หม่ำ จ๊กมก หนีออกจากบ้านทั้งตัวเปล่า เลี้ยง 20 ชีวิตตั้งแต่อายุ 16 หม่ำ จ๊กมก หรือชื่อจริงว่าเพ็ชรทาย วงษ์คำเหลา นักแสดงตลกชาวไทยเกิดที่จังหวัดยโสธร เป็นลูกคนกลางในจำนวนพี่น้อง 7 คน ตอนอายุได้ราว 16-17 ปีได้ออกจากบ้านมาอยู่กับคณะลูกทุ่งของสดใสรุ่งโพธิ์ทอง โดยเริ่มแรกทำงานในตำแหน่งเด็กยกของ และได้เลื่อนขึ้นมาเป็นหางเครื่องและตลกประจำวันตามลำดับ หลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับคณะลูกทุ่งหลายวง จนมาตัดสินใจรวมตัวกับเพื่อนศิลปินตลกตั้งคณะเก้ายอด ต่อมาได้ถูกชักชวนให้มาอยู่ในคณะของเทพโพงาม โดยใช้ชื่อในวงการว่าหม่ำสปาเกตตี้ และเปลี่ยนมาใช้ชื่อ หม่ำ จ๊กมก ในภายหลัง พอเริ่มเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงเทพโพงามจึงแนะนำให้ออกจากคณะและตั้งคณะเป็นของตัวเอง โดยเขาใช้ชื่อว่าคณะ หม่ำ จ๊กมก โดยมีสมาชิกคือจตุรงค์มกจ๊ก หยองลูกหยี แวววาวจ๊กมก น้องสาวอาแปะจ๊กมก เท่งเถิดเทิงและโหน่งชาชาชาเป็นต้น ในปีพุทธศักราช 2535 หม่ำ จ๊กมก ได้รับการชักชวนจากปัญญานิรันดร์กุล ให้มาทำงานในบริษัท Workpoint Entertainment โดยปรากฏตัวเป็นตัวปริศนาในรายการชิงร้อยชิงล้าน หลังจากนั้น หม่ำ จ๊กมก ก็ทำงานกับ Workpoint ในฐานะพิธีกรรายการ อาทิเวทีทอง ระเบิดเถิดเทิง ซุปเปอร์หม่ำเป็นต้นจนถึงปัจจุบัน นอกจากผลงานการเป็นพิธีกรและนักแสดง หม่ำ จ๊กมก ยังมีความสามารถในการร้องเพลง โดยมีเพลงดังคือเพลงเฮ็ดจังได ในด้านภาพยนตร์เขายังเป็นเจ้าของบริษัทบั้งไฟฟิล์มจำกัด ที่มีผลงานการผลิตภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วหลายเรื่อง อาทิบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมและแหยมยโสธร และเป็นเจ้าของบริษัทบั้งไฟสตูดิโอจำกัด ผลิตรายการโทรทัศน์ได้แก่รายการบิ๊กมัมและละครแฟคทอรี่รัก และในปีพุทธศักราช 2561 เขาได้เป็นประธานสโมสรฟุตบอลยโสธร FC ในไทยลีก 3 อีกด้วย
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ